อันนี้แล้วก็เปิดระบบแล้วนะครับผม ว่าจะได้งานกี่ตัวเงินกี่บาทครับผมมาดูกันครับ อันนี้งานแรกก็มาแล้วนะครับผมแบทสองครับ ร้อยยี่สิบห้าบาทบวกสิบบาทครับผม งานตัวที่สองมาแล้วนะครับผมแบทเหมือนกันครับสี่สิบหกบาทครับ งานที่สามผมก็มาแล้วนะครับยี่สิบแปดบาทครับผม นี้งานที่สี่ผมมาแล้วนะครับยี่สิบแปดบาทครับผม ก็ได้งานอีกแล้วนะครับยี่สิบแปดบาท ได้งานเพิ่มมานะครับผมห้าสิบเจ็ดบาทจะเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวมาสรุปยอดให้ฟังครับอพอนะครับวันนี้ห้าทุ่มกว่า ปิดระบบเข้าบ้านนะครับจะมาสรุปรายได้ให้ดูนะครับ หมดเจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาทครับผม ทิปเก้าสิบบาทแล้วก็วิ่งค้างเมื่อคืนสองร้อยสิบหกบาท วันนี้ก็วิ่งได้สี่ร้อยสิบบาทครับรวมทิปเก้าสิบบาทเป็นห้าร้อยครับผม เริ่มตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่มครับผม ก็พอได้อยู่นะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม